สวัสดีค่ะ ทานข้าวค่ะ ทานข้าวกลางวันนะคะ กะเพราหมูกรอบนะคะกะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ ค่ะ ก่อนจะทานข้าวนะคะปุ๊กจะให้ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ บรรยากาศ น่านั่งมากเลยค่ะ เป็นซุ้มนะคะ ซุ้มจากนะคะ ลมเย็นเย็นนะคะ แล้วก็เป็นสระเลี้ยงปลานะคะสระเลี้ยงปลานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศน่านั่งทานไหมคะ เชิญค่ะ เชิญทุกท่านนะคะ อากาศดีมาก ปลามีหลายชนิดค่ะ มีปลาหลายชนิดไม่รู้ว่าปลาอะไรบ้างนะคะ ไม่ได้สอบถามเจ้าของร้านข้าวนะคะ นี่นะคะ น่านั่งมากนะคะ แต่ตอนเนี้ยปุ๊กมาก่อน เพราะว่า ยังไม่เที่ยง ถ้าเที่ยงอ่ะคนจะเยอะมากนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศชิลๆชายน้ำนะคะ เสียงไอ้นี่ก็เสียงอะไรนะ โมบายเหรอ ดังตุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ว่างค่ะ ที่ยังว่างอยู่ยังไม่เที่ยงนะคะ